สวัสดีครับผมอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่คุณนะครับผมคือการ ตอนบ่ายวันนี้ก็แดดออกเลยนะครับผมคือเป็นการ ตอนบ่ายกันนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมคือเป็นการ ตอนบ่ายกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูแม่ยายฮันนี่ซีก่อนนะครับ เราส่องโจ้จะพาดงกันนะครับผมใครมาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
ติดตามมาตั้งแต่ ที่แรกเลย จนณบัดนี้
เดี๋ยวเราไปแอบดูเดี๋ยวจะกึมนอนกันนะครับ คือวิการ ของนาจำปาหนึ่งกันนะครับ
อ๋อมันมีคอมเมนต์ต่อข้างท้าย
สวัสดีครับอยู่กับช่องโจ้จำปาหนึ่งนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม
เอฟซีเขาดีใจหน่อย เอฟ ซี เขาได้เลขแล้วนนสามตัวเนาะ เลขอะไรโจ้
เขาถูกเลยนะ
ไม่ได้รู้ไม่เอิน
หนูไปเล่นไม่ได้ว่ะหนูฝากพี่ซื้อบางเดือนแล้วพี่ขี้เกียจโอนเวลานั้นหนูอยากเล่นอยู่
การคนนาจำปาหนึ่งนะครับอยู่ช่อง โจจำปาดงนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่ท่านน่ารักทุกท่านคนนะครับผมคือการกันนะครับอยู่คนนาจำปาดงนะครับสวัสดี อยู่กับช่องโจ้จำปาดงกันนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่ท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี น่ารักทุกท่าน ทุกคนนะครับ อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับใครมาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว
โจ้กินข้าวยัง
กินแล้ว นู่นน้ำลายเหยแล้วนู่น
วันนี้ได้กี่คลิป
นู่นคนน้ำลายเหยแล้วนู่น
อืมให้กินข้าวแล้ว
อาอีอยากกินขนม
อ่ะ ได้กี่คลิปแล้วโจ้
สี่ห้าคลิปนี้แหละสมทำเอง
อืม
สวัสดีครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับสวัสดีเอฟ ซีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับอยู่ อยู่กับช่อง อยู่กับช่องโจ้ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับสวัสดี สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องโจ้จำปาดงกันนะครับ กับก็อยู่ของน้องนาจำปาดงนะครับอยู่กับช่อง โจ้จำปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้ว ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมดูบรรยากาศอยู่โคกน้องนาจำปาดงนะครับผม บรรยากาศอยู่โคกน้องนาจำปาดงนะครับผม อยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ จากช่องโจ้จำปาดงนะครับผม ใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับ จากช่องโจ้จำปาดงนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นิกกี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับผมตอนนี้ นิกกี้ก็โดนล่ามโซ่เรียบร้อยเลยนะครับ จากช่องโจ้จำปาดงกันนะครับผมใครเข้ามาแล้ว ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ จากช่องโจ้จำปาดงนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับอยู่กับช่อง โจ้จำปาดงนะครับผมคือขาดอยู่โคกน้องนาจำปาดงนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม จากช่องโจ้จำปาดงกันนะครับ การอยู่โคกน้องนา จำปาดงนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม โคกน้องนาจำปาดงนะครับเคยไปจิกาอยู่โคกน้องนากันนะครับผม เสาร์วันนี้แดดออกนะครับผม เคยไปกาอยู่โคกน้องนาจำปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้ว ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ นี่นะครับเคยไปกาอยู่โคกน้องนาจำปาดงกันนะครับผม เคยไปกากันนะครับผม วันนี้แดดออกนะครับ ส่วนเมฆกันนี่นะครับ นั่งเมาะเมาะแม่แม่ คือวิกากันนะครับ น้องนาจำปาดงกันนะครับใครเข้ามาแล้ว ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจากช่อง โจ้จำปาดงกันด้วยนะครับ คือวิกาอยู่ข้างนา จำปาดงกันนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่ท่านทุกคนน่ารักทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้วช่วยติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับ ไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมจะส่ง โจ้จำปาดงนะครับผมเคยไปกันอยู่โคกน้องนานะครับ
แล้วก็ไม่ตายอย่างนี้นะ
ถึงบอกว่าน้องน้องแฟน มันกินแล้วมันแข็งแรงทำโน่นทำนี่ ไม่บอกแม่พอรอหนูก็ตรวจเนี่ยเจอปอดหนูว่าดำสองเป็ดอีกครึ่งนึงอะไรประมาณนั้นบอกให้พาเมียไปตรวจที่อื่นที่เผื่อโน่นนี่นะ
หยุดเลยคนไม่ได้ยิน
พอไม่กี่วันแล้วนี่มัน
อยู่ไปอยู่คนมาจากปัดนง สวัสดี เอฟ ซี ที่ท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับผม เก็บมาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
มีเงินมาบ้านเดี๋ยวพันกว่าบาทใส่หอนเงิน
กู้กับเมียเด็
กูเด้อกับเมียเด้อ
เจ้าไม่ได้ตัว
ผมอ่ะ
มันจะใส่เงินก็อดไปโลด
เราโอนไหน
หายจะอัปเดตอะไรเซรุ่ม
อ่านิเมะนั่นได้คลิปเด็ดแล้วนั่นลานิเมะน่ะ
ไป
ไปยาเอากำลังกาย